นานสุดจะ
ยังไม่รับ
ก
เป็นผู้ชนะ
บ็ทยังไม่ใช่
ใครพริบตาเร็วแพ้ตกรอบเลย
อาจจะยังไม่เจอแบบ character ที่เรารู้สึกว่ามัน
จับตัดแขนตัดขาปล่อยวัดพระรามเก้าเลยนะครับ
ท้าทายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่มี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 
เรื่อง
ใช่
คนแรกมาครับ
ตอนนี้เรายังเป็นมีสังกัด
นี่ทีมงานจับเวลานะครับเราใช้การจับเวลานะครับ
มีสัญญาอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย
โดยนาฬิกาทรายนะครับนาฬิการุ่นใหม่
ไม่มีแล้วครับเป็นฟรีแลนซ์แล้วครับฟรีแลนซ์แบบ
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์
นะครับ
เต็มตัวใช่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ตื่นเต้นปะ
โอ้ก็น่าจะตั้งแต่กลางเดือนแล้วครับตั้งแต่กลางเดือนแล้วใช่
เคยจ้องตาเขามาก่อนปะ โอเค
ก๊อตมองกลางก๊อ
ทีนี้ทุกคน
มองกลางลูก
ตมองกลาง
พร้อมทีมงานพร้อม
ตัดสินใจ
ห้ามขยับตานะครับ ทุกคนช่วยกันนะครับ
ก็จริงๆมันพอมันหมดสัญญาครับ
3 2 1
เขาก็ผู้ใหญ่ก็ถามมาว่าจะต่อไม่ต่ออะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า มันแบบ ข้างนอกอะไรเงี้ยมันมีโอกาสมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็อยากทำอะไรใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
ห้ามแกล้งห้ามแกล้ง ห้ามแกล้ง
ตอน
ไปเล่นซีรีส์บ้างอะไรเงี้ยครับ
เพราะความรัก
หมดสัญญานานยังคะลูก
อะไรนะครับ
หมดสัญญานานยัง
และจิตใจ
ประมาณ
เอาไปแล้ว
4-5 เดือนแล้วครับ
รู้สึกไงบ้างเธอ
ใช่ประมาณกลางปีเราก็หมดแล้วแต่ก็ไม่ได้ต่ออะไรอะไร
เขินเหรอ
แสดง
เงี้ยครับ
เก็บความเขินของเธอไว้ตรงนู้นก่อนเลย
ว่าตอนนี้คือเราก็เลือกงานด้วยตัวเราเองแล้วถูกไหม
คนต่อไปมาครับ
ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ก็คือเราก็คิดเองตัดสินใจเองอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีครับ
เออแล้วตอนนี้ยัง
ให้พูดคุยกันเล็กน้อยถ้าพร้อมแล้วบอกครับ
ต้องดีลงานเองมันเริ่มนึกมันเริ่มแบบวุ่นวายไหม
หล่อไหมเธอหล่อไหม
อ๋อคือจริงๆผมมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเลขาครับ
โคตรหล่อ
เออเออเออ
คอยช่วยประสานงานให้แต่เวลาเราตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยว่า
จริง น่ารักพร้อมครับ
ทำไม่ทำใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยก็คือเราคิดเอง
กันครับ เมื่อกี้ได้ไปเท่าไหร่ยังไม่ประกาศนะครับไม่ต้องประกาศนะครับเดี๋ยวเราประกาศนะครับ
แล้วมีโอกาสไหมที่จะแบบเฮ้ย
คุณเอ้ยใจละลาย
ไปเจอสังกัดอื่นๆอะไรเงี้ย
3 2 เปิดครับ
อ๋อก็คงไม่แล้วแหละครับก็ผมว่าอยู่แบบนี้มันก็ happy ดีแล้วเราก็โตแล้วอะครับหมายถึงว่าอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ขอลองลุยด้วยตัวเองดูเพราะเราก็ไม่ใช่แบบเด็กๆแล้วอะไรเงี้ยก็มีประสบการณ์มาประมาณนึงอะไรเงี้ยครับผมแล้วผมคิดว่า
ช่วยกันร้องหน่อยเร็ว
โอกาสในวงการเนี้ยมันก็มีหลากหลายแนวมากๆอะไรเงี้ยเผื่อเราก็หาไปเรื่อยครับหางานที่เราชอบหาสไตล์ที่เราชอบอย่าง
เขาจะรักกันหรือเปล่า
Finding the Rainbow เงี้ย ผมก็โดดมารับซีรีส์ตั้งแต่จริงๆมันก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ
ช่วยดูด้วย
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นสไตล์ใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ยครับ
จะยัง เรียบร้อ ย
เราไปอยู่ในโลกของละครมาก็หลายปีอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง
รอลุ้นครับรอลุ้นรอลุ้น รอลุ้นรอลุ้น
มันก็หล่อหลวมเอ้ยหล่อหลอมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ทีมงานเราต้องใจแข็งนะครับ
มันโหวงไหมพอเราเป็นอิสระแบบไม่มีสังกัดแล้วมันเราต้องมาทำเองอะไรเงี้ย
พี่คุณช่วยเป็นกรรมการด้วยนะครับพี่คุณครับ
จริงๆจริงๆมัน
ต้องหางานเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีงานมีโอกาสเข้ามาติดต่อเราอยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วอะครับผม
Are you okay? โอเคโอเคเขาไทยเขาไทย
เออ
แต่ว่าตอนที่เรามีสังกัดมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนคอยช่วย
ใช่ใช่เพราะผิวเขาดีมาก
ตัดสินใจคอย
นะ
สกรีนให้
ช่วยคิด คอยช่วยสกรีนแต่อันเนี้ยพอเหมือนเรา
โอ้ตายแล้ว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 
มาดูแลตัวเองเงี้ยมันก็เหมือนเรา up step ชีวิตเราขึ้นมาอีก step หนึ่งก็คือโตขึ้นมากกว่าเดิมอะไร
สู้ๆเขานะ สู้ๆเขานะไม่มีเวลาแล้วครับ นับถอยหลัง 3 2 1 ไปครับ
อย่างตอนนี้ก็คืออย่างลิชชี่อย่างเงี้ยช่วงนี้ก็แบบว่าเราก็เลยแบบมาไลฟ์ขายของด้วยกันช่วยกันหรือยังไง
ก็ ใช่ครับก็ทำจริงๆทำเล่นๆนะครับเพราะว่าอย่างตัวลิชชี่เองเนี่ยเขามี product อยู่แล้ว แล้วที่บ้านเขาทำ product อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า
เอาทีมงานช่วยกันดูหน่อย
เฮ้ย เราก็มาจอยด้วยกันได้แล้วเราก็รู้สึกว่าสนุกดีเพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้รับงานบ่อยอะไรเงี้ยครับแล้วแฟนคลับก็คิดถึง
ยังไง เฮ้ ย
เราก็เริ่มแรกจากการมาไลฟ์ก่อน
เขินจริงปะเนี่ย
แล้วไปมาเราก็เขาก็ถามว่าแฟนคลับก็ถามว่าแล้วทำไมไม่
เออ
ไม่น่าเชื่อต้องห้างปิดแล้วนะครับยังไม่เลิกกันเลยนะครับ
เอามาขายบ้างล่ะ เขาอยากอุดหนุนเขาอยากลองใช้อะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะครับ กับ product ด้วยที่ผมกับพิชชี่ทำเนี้ยมี
ปรบมือหน่
ด้วยกัน
ทั้งชาเขียวที่เป็นแบบว่าชาแบบ
อย ประสบการณ์ชีวิตนะครับมาเลยครับ
กินเพื่อแบบขับถ่ายง่าย แล้วก็มี
อ่า
คุณอย่าเพิ่งร้องไห้คุณ
ชาขาวที่ลด น้ำตาลในเลือดสำหรับคนเป็นเบาหวานเป็นแบบ
ใจเย็นๆเรา
เออ
ของ healthy หมดเลย
อยู่ด้วยกันอีกนาน
เออ
ซึ่งพรีเมียมมากๆ แล้วผมเองก็ทำ
เออ
อ๋อ
เหมือนกาแฟ drip ด้วย
อย่างไลฟ์นี่เราส่งเองขายเองด้วยปะ
เขาปลื้มมากจังหวะที่คนอื่นเล่นกับพี่ อะ
มีคนมี
ตา
อ๋อมี
มีทีม
ทีมงาน
support
งานเออ
มีทำงาน แต่เราก็มีแค่แบบว่าเป็นหน้าที่ไลฟ์คอยแบบ
อ่า
พร้อมนะครับ
คอยขายอะไรเงี้ย
ขายของเรียกว่าตอนนี้ก็คือเป็นพ่อค้า 100%เนาะ
อย่าร้องไห้ใส่เขานะครับ รักกันเนาะ
จริง ๆก็คือเหมือนด้วยความที่เราว่างอะครับแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนึกออกไหมครับแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้อง
เข้าใจ ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับ 3 2 1
worry แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออ
เออเออ
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้มันก็มีโอกาส
ไม่ใช่ที่พระเอกนางเอกไหน
รออยู่เราตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็เลยลองมาดูอย่างเงี้ย
เอา
ค่ะ
ตั้งใจจะแบบว่าให้เติบโตขนาดไหน
จริงๆก็อยากนะจริงๆเราอยากขยายตลาดมากๆอยากแบบเติบโตกว่านี้อยากไปแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนเนี้ยก็เอาแบบนี้ไปก่อนค่อยเป็นค่อยไป
ไลฟ์ทีหนึ่งได้กำไรเยอะไหม
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้
เออ
สู้เขาสู้เขา
ครับ
เขา
เอาไงก็คือถ้าใครได้ดูผมสัมภาษณ์อะไรเงี้ยก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับก็ขอบคุณพี่ๆที่ถามไถ่กันอะไรเงี้ย
อ่า แต่ว่างาน เงินที่ได้จากไลฟ์อันเนี้ยที่เราทำด้วยกันก็คือเป็นเงินสำหรับอนาคตที่เราจะไว้ใช้คู่กันหรือยังไงคะ
ปรบมือหน่อ ย
ก็จริง ๆ มันเหมือนกับว่าเราก็
เราเข้าใจแหละ
manage ครึ่งๆอยู่แล้วเราแบ่งกันครึ่งๆอยู่แล้ว
คนมันรักกันเนาะ
อ๋อคนละครึ่ง
ผลประโยชน์
คนมัน
เลย
ใช่คนละครึ่งเลยซึ่งเงินตรงเนี้ยเราจะเอาไปทำอะไรก็ได้เราจะเก็บก็ได้
ปลื้มอ่ะแล้วโอกาสแบบนี้มันไม่มีไง ต้องปรบมือให้กับ Viu Application ครับที่ทำให้มี meeting แบบนี้ฮะ
เราจะไปลงทุนต่อ หรืออะไรก็ได้อะไรเงี้ยครับผม
แล้วมีเงินตรงกลางไหมคะเอาไว้ใช้สำหรับงานตรงงานแต่งใดๆ
น่ารักมากครับ เอาแหละดูสิว่าใครได้รางวัลไปพร้อมไหมเธอ
ก็
ไม่มีเวลาเหมือนเพื่อน 3
ขอเก็บไปก่อนเก็บไปเรื่อยๆ
เออ
2 1
ยังรู้สึกว่า เรายังมีโอกาสทำงานได้เรื่อยๆอยู่แล้วเราอายุยังไม่ได้เยอะมาก
ไม่แน่ใจครับตาบวมกันแล้วนะครับ
ยังมีบทบาท ยังมี passion หลาย
ตาไหลรวมกันแล้วนะครับ
ๆ อย่างที่เรา อยากทำ
อืม
แต่ถ้าวันนั้นพร้อมเมื่อไหร่ผมว่า
สู้ตาย
เออ
ทุกคนคงได้ทราบกัน
เออแต่ว่าไม่ได้มีเงินที่ต้องใช้ด้วยกันถูกไหมแยกกันใช้เลย
ตัวสั่นปับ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  กลับบ้านไม่ถูกแล้ว
จริง ๆกองกลางเรามีครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากเรามีน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเงินขายของหรืออะไรเงี้ยเราก็แยกกันคนละครึ่งว่าสมมติ
คุณจะคุ้มนะเนี่ย ใจแข็งมากๆเต็มแรง
คุณมีภาระ ต้องผ่อนนั่นผ่อนอย่างผมเงี้ยต้องผ่อนนั่นผ่อนนี่อะไรเงี้ย
โลกสลายแล้ว
เราก็แยกเอาไว้เป็นค่าขนมของเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยหาเงินหลายๆทาง
พยายามจะปิดประตูแล้วไม่ได้
ทุกวันนี้เหมือนก๊อตกับลิชชี่ก็เหมือนมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นใช่ไหมเพราะเห็นแบบถ่าย TikTok ไลฟ์ขายของก็คือได้ทำงานด้วยกัน
คือพอเหมือนกับว่าเราได้มาดูแลตัวเองแบบ
สู้ไหม สู้ไหม เขาจะเป็นผู้ชนะหรือเปล่า
คิดเอง 100%เนี้ยเราก็มีโอกาสได้แบบ
เขาจะเป็นผู้ชนะหรือเปล่า
มีเวลาตัดสินใจว่าเฮ้ยงานนี้โอเคไหมเราทำได้ไหมเหมาะกับเราไหม
ไม่น่าเชื่อตอนนี้ทีมงานต้องเปิดเพลงวนไปอีกรอบนึงแล้วนะครับ เกิน5 นาทีแล้วนะครับ
แล้วพอมีเวลาว่างเราก็ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นเราก็นั่งคิดงานว่า
ตายแล้ว
เฮ้ยเราทำโปรเจกต์อะไรต่อดี
เธอเป็นจระเข้
อ่า
แฟนๆอยากได้อะไรแฟนๆอยากอุดหนุนอะไรหรือว่าที่บ้านลิศมีอะไรที่แบบสามารถขยายออกมาอีกขยายตลาดได้อีกอะไรเงี้ย
หรือเปล่า เธอไม่กระพริบตาเลย เธอไร้กาจเหมือนฉลามนะครับ โอเค
อะไรประมาณนั้น
อ่ะ อย่างความรักตอนนี้แบบล่าสุดที่เห็นแบบว่า
ทั้งหมดมารวมตัวกันเลยครับประกาศรายชื่อผู้โชคดีหนึ่งเดียวของเรานะครับคุณอะไรครับ
ก๊อตห่วงลิชชี่มาก
อ๋อ
จะให้ แค่แต่งตัวแบบเซ็กซี่ไม่ได้เลย
อย่าโชว์เนื้อหนัง
คุณสองครับ
เออไป
เยอะ
ซัดไป 1 นาที 5 วินาที
ทะเลไปทะเลก็ยังเอามือไป
อะไรก็คือเขาอะอยากแต่งตัวแบบให้ดูผู้ใหญ่ขึ้น
ที่เหลือครับรบกวน คนนี้ครับคุณสองครับเดี๋ยวเรา
เออ
เหมือนแบบเหมือนเขาก็บอกว่าเขาโตแล้วเขาอยากแต่งบ้างอะไรเงี้ย
แจกของกันรวมนะครับพี่นิชคุณครับ
เออ
แต่เราก็บอกว่า
โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นนะครับแล้วก็ได้ wireless charger นะครับ
เราอะชอบเขาในแบบเดิมอยู่แล้วซึ่งมันดีแล้วอะไรเงี้ย
ไม่แน่ใจนะครับกล้องทั้งเซ็นทรัลเวิลด์หันไป
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
เออ
หาพี่คุณหมดเลยนะครับ
คือเขาก็แค่คิดเล่นๆอะไรเงี้ยครับ
เออ
เฉียดๆมาฝั่งนี้บ้างก็ได้นะครับ
ผมก็บอกเฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกแบบเนี้ยน่ารักแล้ว
เออ
อืม
เราเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
พูดออกมาเถอะว่าห่วงเขาอ่ะ
ห่วงครับห่วงครับ
พูดไปสุดท้ายรูปเบลอด้วยไม่เอานะครับ
แสดงว่าเวลาเขาแต่งตัวนี่คือเราเห็นอะไรไหนไม่โอเคคือเตือนเลย
ต้องเข้าไปใกล้ๆนะครับเผื่อมีรูปนะครับ
คือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แต่งหมายถึงว่าไม่
น่ารักดูสิ
ค่อยซีเรียสเรื่องการแต่งตัวมาก
เห็นไหมแก
เออ
เราก็จะมีโอกาสได้แบบช่วยบ้างว่าแบบ
ฉันบอกให้เขาแจกรวมเขายังแจกเดี่ยวเลย
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ซื้อสิอันนี้ใส่แบบนี้ดิเฮ้ยเหมาะกับ
เออ
you นะน่ารักดีอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ไม่ได้แบบโหขนาดว่าแต่งตัวห้ามแต่งตัวโป๊นะเพราะเขาไม่แต่งอยู่แล้ว
เออ อ่า
อ๋ออันนั้นสบายใจได้
กำไรเนาะแกเนาะกำไรเนาะ
แต่อันไหนที่เราไม่สบายใจถึงขั้นต้องแบบว่า
ฉันเข้าใจ
ไม่เอาดีกว่าอย่างเงี้ย
happy
อ๋อก็ไม่ค่อยมีหรอกครับเพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนเงี้ยเราก็ช่วยตัดสินใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยชุดนี้ดีนะ
ฟินไหมครับ จริงถ้าขึ้นมานี่โชว์ให้มากกว่านี้
เออ
แต่ชุดนี้เราว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ได้
พี่เขารีบมีคิว
ดูแบบ รัดรูปเกินไปหรือ
เออ
ต่อ
ว่ามันดูไม่ safe อะไรเงี้ยก็
คือทุกคนรอได้แต่เครื่องบินรอไม่ได้
ไม่ต้องใส่อะไรประมาณเนี้ยครับ
สไตล์ไหนที่เราแบบขัดใจสุด
จริงๆไม่มีนะเพราะว่าเขาก็เป็นสไตล์นี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งเรามันก็เป็นเสน่ห์ของเขา
เออ
ทิ้งท้ายเบาๆครับพี่คุณครับ
อะไรเงี้ยครับมันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่าขัดใจเท่าไหร่
ให้กับหลายๆคนที่รักมากๆครับ
แต่แล้วก็
แต่เขาจะชอบแซวเล่นว่าแบบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอแต่งอย่างนี้ได้ไหม
เออ
อยากเป็นแบบนี้อยากเป็นแบบ
ขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ
เขาขอแบบไหน
ก็อยากแบบดูโตขึ้นดูแบบ
เออโชว์
มีลุคเซ็กซี่
ฝากอะไรหน่อยไหมครับเดี๋ยวต้อง
แขน
บ้าง
เดินทาง
นิดนึง
อะไรเงี้ย
ต่อโอ้ยังมีอีกยังมีอีก
โชว์ไหล่
อะไรประมาณแต่เราก็บอกว่าเฮ้ย
อะไร แล้วแต่ครับกอดไม่ได้ครับแต่เขากอดเราได้ครับ
แบบ you มันเป็นสายน่ารักไม่ต้องโชว์หรอก
เอออุ้ย
แค่นี้ก็น่ารักแล้ว
อ๋ออยากถอดแมสใช่ไหม
กันซีนหรือเปล่า
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับ
มันไม่เหมาะเขาไม่เหมาะ
อ๋อโอเค
นักแสดงเรา
เขาใช่
อ๋อโอเค
คิวต่อครับผม
ครับ ได้
กาลูกไอ insert ครับลูก
ขอบคุณค่ะลูกอินเสิร์ต
ครับผม
มาถอดกับผมไม่เป็นไรครับ
อ่ะพี่กอดกล้องนี้นะครับหนึ่งสองหนึ่งสอง
บนเวที